สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับน้องวิชยพงศ์ลูกชาย วัยรุ่นของน้องบ๊วยถามคำถามที่ดีมากเลยนะครับว่า ชาตินี้ตั้งใจปฏิบัติอยากไปนิพพาน แต่ว่าถ้ายังไปไม่ได้ในชาตินี้ ชาติหน้าผมกลัวว่าผมจะลืมว่าผมเคยปฏิบัติอะไรไว้ ผมเสียดาย นะครับ จริงครับว่าชาติหน้าเราลืมแน่นอน น้องถึงบอกว่าคำถามนี้ดีมากพี่หนิงจะบอกพระเอกให้เลยนะ พระเอกคือคำอธิษฐาน จำคำนี้ไว้ว่าพี่หนิงแต่งตำราไว้ แล้วตำราเนี้ยก็จะมีเรื่องของคำอธิษฐาน ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากให้หนูอธิษฐานอย่างนี้ครับว่าอย่างแรก ขอให้ ทุกภพทุกชาติจนถึงนิพพานเลยนะถ้าเกิดภพชาติใดเลยนะ ไม่ว่าภพชาติใดให้เจอครู ที่ใช่เป็นครูที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นครูที่สามารถสอนให้ข้าพเจ้ารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนั้นๆอันนี้ครูเนี่ยเป็นคำกว้างหนูอาจจะได้เจอพระพุทธเจ้าเลยนะ หนูอาจจะได้เจอกับหลวงปู่ปานก็ได้อาจจะเจอกับใครก็ได้ หลวงปู่ปานนี่อีกไม่กี่ชาตินี้ท่านก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ดังนั้น ได้เจอครูทุกชาติไปด้วย อานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หนูอธิษฐานในวันที่มีงานบุญใหญ่ๆดีอธิษฐานงานไหนก็ได้ แต่งานบุญใหญ่งานสร้างเจดีย์ นะครับงาน กฐิน นะครับเทศมหาชาติงานบวช ถือศีลอุโบสถ พวกนี้เวลาทำบุญอะไรพวกนี้ให้เราอธิษฐานประโยคนี้ว่า ทุกภพทุกชาติถึงนิพพานให้เจอครูที่มีสัมมาทิฏฐิและสอนให้ข้าพเจ้ารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนั้น และ ขอให้ข้าพเจ้าสามารถล้ำลึก ถึง ศีลสมาธิปัญญา ที่ข้าพเจ้าเคยสั่งสมบารมีไว้ ให้ข้าพเจ้าล้ำลึกได้และต่อยอด ไปจนถึงพระนิพพานโดยเร็ว นะฮะผมถึงพี่หนึ่งถึงบอกว่า เรื่องของการอธิษฐานเนี่ย จริงๆแล้วมันมีความสำคัญมาก อย่างที่ผมเคยบอกว่า อันนี้มันอาจจะดูเว่อร์ๆหน่อยท่านไม่ต้องเชื่อนะครับผมเคยบอกว่า ชีวิตผมตอนนี้ อยู่กับธรรมะมา15 ปี ถ้าผมอยากได้อะไรปกติก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายเพราะว่ามีอะไรอยู่แล้ว ถ้าพี่หนิงอยากได้พี่อะไรพี่หนิงจะใช้การอธิษฐาน มันกลายเป็นกึ่งโลกทิพย์ไปแล้วนะ พี่ปฏิบัติมาเยอะกับอาจารย์นนท์ มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้พี่ไม่ค่อยกล้าขอ เพราะขอแล้วมันจะสำเร็จอันนี้เราไม่ใช่คนที่อยากอะไรขนาดนั้นเรามีกินมีใช้เราพอแต่จะขอให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์จะรู้ นะถ้าให้พี่อธิษฐานพี่จะให้ลูกศิษย์แล้วมันก็สำเร็จหรือเปล่าก็ไปดูเอาเอง นะเป็นเคสไปอยู่ที่เจ้าตัวด้วยคราวนี้ เราเหมือนอยู่ในโลกทิพย์ ครึ่งหนึ่งโลกมนุษย์ครึ่งหนึ่งเราต้องรู้ว่า คำอธิษฐานเนี่ยสำคัญ แต่คนที่จะอธิษฐานสำเร็จโดยง่ายเป็นคนที่รักษาสัจจะเป็นคนที่ไม่โกหกตอแหล นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้น้องได้ความรู้หลายๆอย่าง นั้นสิ่งนี้เนี่ยพี่หนิงบอกเลยว่า น้องวิทยาพงศ์จำชื่อเล่นไม่ได้ฮะ ชื่อยาวเกิน น้อง ศึกษาตามพี่หนิงไปเรื่อยๆแล้วถามพี่หนิงมาจะไขให้หมดทุกอย่าง ถ้าหนูอยากรู้ ไปถึงโลกหน้ามันยัง ไม่เท่าไหร่ หนูอยากรู้เรื่องอะไร วันสิ้นโลกเป็นยังไง หนูอยากรู้วันที่น้ำท่วมโลกเป็นยังไง วันนั้นเกิดอะไรขึ้นในท้องฟ้า ใต้มหาสมุทรวันสิ้นโลกพี่หนิง เอาสิ่งที่อาจารย์นนท์ เล่าบอก มาเล่าให้ฟังได้หลังจากที่วันสิ้นโลกเป็นอย่างไร หลังจากวันสิ้นโลกไปแล้ว จนอายุมนุษย์ อายุขัยของมนุษย์ประมาณเท่านี้เท่านั้นณตอนนั้นโลกเป็นอย่างไรมนุษย์หน้าตาเป็นอย่างไรสัตว์ ที่ตอนนั้นเป็นยังไงเขาอยู่กินกันยังไง เขามียานพาหนะยังไง ซึ่งช่วงอายุโอ้โหมันมีหลายช่วงอายุหลังจากน้ำท่วมโลกมัน คือตรงนี้คือความรู้ คำทำนายของอาจารย์นนท์แล้วกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของพี่ใครอย่ามาว่า นะครับเอาเป็นว่าทุกคนในกลุ่มจะรู้กันดีอยาก มันมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจมากนะครับเกี่ยวกับโลกทิพย์อย่าลืมนะคำอธิษฐานไม่รู้ก็มาเดี๋ยวพี่หนิงแต่งให้